เออ <laughs> เปิดตัวนั่งติดผีครับวันนี้
ค่ะ
โอ้ นั่งนั่งเบอร์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เลยเหมือนกันค่ะ
ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลยครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นดีกว่า ผมกลัวว่าเดี๋ยวออกตัวแรงไป เดี๋ยวจะมีแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาเอาเป็นว่า โอเคก็ก็รู้สึกดีครับ รู้สึกรู้สึกว่าเออเราเรา มีคนที่ มีคู่คิด มีคนที่คอย ให้คำปรึกษาช่วยช่วยเราเอ่อแก้ไขอะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้ครับผม
ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกค่ะ งงงงค่ะ ตอนนี้ตอนนี้มีความตกใจอยู่สูง ค่ะ งงมากกว่าค่ะ ตกใจมากกว่า พี่ๆคือแค่เดินออกมาแล้วทุกคนกรี๊ดก็ตกใจแล้วค่ะ
กระแส
หรือแบบหนูไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตนะ ตอนนี้กรี๊ดอะไรกันเบอร์นี้ค่ะ ใช่
เพิ่งเห็นเหมือนกันครับเพิ่งเห็นวันนี้วันแรกครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ว่าว่าว่ามีป้ายไฟมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวกระแสคนจิ้นคนเชียร์เยอะมากขนาดไหนยังไงบ้าง
เพราะว่า
ค่ะ
ก็ก็จากจากในวันที่เอ่อคอนเสิร์ตประกาศผล The Star สิบสอง นะครับแล้วก็มีโชว์อะไรกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีมีพูดคุยมีแซวบนเวทีอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยมีคนพูดถึงใน
ค่ะ ค่ะ
Twitter ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็เป็นเป็นกระแสมาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ดีใจดีใจไหมคะมีคนแบบเชียร์เยอะเหมือนกัน
ก็ก็ดีใจที่มีคนให้กำลังใจแล้วก็ดีใจที่มีคนชื่นชอบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกกลัวกระแสต่อต้านอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็กลัวนะครับ กลัวเพราะว่าอย่างอย่างน้องเองก็เพิ่งเพิ่งเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยกลัวว่าคนจะมองว่าเอ้ยแบบออกตัวแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าพออ่านอ่าน
ค่ะ
feedback หลายๆอย่างอะไรเงี้ย รวมไปถึงผู้ใหญ่เองอะไรเงี้ยหลายๆคนเขาก็เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าติดขัดอะไรครับผมทุกๆอย่าง
ค่ะ
แม่หายช็อกหรือยัง
ก็เห็น
หายช็อกหายช็อกครับ ทุกคน happy ครับผม
ค่ะ
โอ้คำจำกัดความมาอีกแล้ว เออก็คงในฐานะที่เราเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันในเดอะสตาร์ก็ใช้ฐานะนี้ละกันครับเออใช้ฐานะนี้ละกันครับ เป็นพี่น้องครับผม จับมือกันก็เป็นอ่าเป็นสคริปต์เป็นอย่างนี้เปล่าเป็นบนเวทีอะไรอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ หลังเวทีเป็นการทักทายกันค่ะใช่เป็นการทักทายกันแค่มันแบบ
เอาเป็นการทักทายแล้วก็ ต้องตีมือคุณกันนภัทรครับผม
snap ค่ะ snap ได้ตอนนั้นพอดีอ่า
ครับผม
ไม่มีค่ะ
เออ
ไม่มี
ก็ก็มีไปถ้าเกิดไปก็คือไปกับพี่ๆเขากับกับสีโพธิ์ดำอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ใช่ค่ะใช่
ครับผมไปกันหลายคน
ไม่ได้ไปกันสองคน
ใช่ครับ
ทำไมแฟนจิ้นนี่จะจิ้นขึ้นไหมคะ
อืม
จิ้นขึ้นไหมเหรอครับ
คง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืมต้องคงต้องคงต้องดูเรื่อยๆยาวๆมากกว่าค่ะใช่
เอาเป็นว่าให้กำลังใจไปเรื่อยๆแล้วกันครับผม
ค่ะ ค่ะ แม่พินก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแม่พินก็ก็คือเขาก็ขำตั้งแต่ตอนคอนเสิร์ตปิดแล้วค่ะว่าเห็นพี่เขาขำพี่โตโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็แล้วก็ก็ก็ happy ดีก็เห็นเห็นหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่เขาไม่ได้ดูเซอร์ไพรส์อะไรมากนะคะแต่ว่าจะเป็นลักษณะแบบขำๆมากกว่าหัวเราะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นลูกโดนแบบมีมีกระแสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็เลยแบบตลกดีเออไม่เคยเจออะไรเงี้ยเรื่องใหม่ในชีวิต
พี่โดมอะไรอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะคือคือก่อนตอนตอนเข้าบ้านเดอะสตาร์อะไรเงี้ยค่ะเราก็ปลื้มในฐานะสายร้องด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
ก็ก็มีโอกาสได้เจอครับเอ่อช่วงที่ไปดูคอนเสิร์ตพี่บี้นะครับที่ผ่านมาแล้วก็ไปเจออะไรเงี้ยก็พูดคุยกันหลังหลังเวทีอะไรเงี้ยก็ถือว่าสนุกสนานดีครับผม
ค่ะ
ไม่ได้ถึงขั้นคอมเมนต์ครับแต่เขาก็พูดถึงว่าเออน่ารักดีอะไรเงี้ยครับแบบว่าเออเป็นคนตลกแล้วก็พูดถึงแม่แม่ของของพรีนว่า
ค่ะ
แม่แม่พรีนเองก็เป็นคนตลกน่ารักสนุกสนานอะไรเงี้ยครับ
ปกติเราสองคนมีคำเรียกแทนกันไหมคะ หรือว่าเรียกชื่อกันอย่างเดียว
อะไรนะครับ
ก็พี่โดมก็
ก็ใช่เรียก ผมอาจจะมีแบบเรียกพี่พี่พรีน
ค่ะ
ผมเป็นคนติดเรียกแบบเรียกทุกคนว่าพี่อะไรเงี้ยพี่พรีนพี่ตั้มอะไรเงี้ยก็ติดติดเรียกทุกคนอย่างนี้
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ก็อันนี้แหละคือสิ่งที่กลัวครับคือสิ่งที่กลัวว่าคนจะคิดเพราะว่าหนึ่งคือมันมันน้องเพิ่งออกมาจากบ้านเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวว่าคนก็จะมองแบบนี้แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ไม่ ไม่ได้อยากให้แบบ
ไม่
คืออยากให้ติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
ค่ะให้ให้เหมือนกับให้ทุกอย่างมันให้มันค่อยๆพิสูจน์ไปดีกว่าเพราะพี่พี่เคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วค่ะว่าว่ามันไม่แปลกที่คนจะมองว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างกระแสคือด้วยรูปการด้วยจังหวะโอกาสอะไรเงี้ยมันพอดีเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่คนจะคิดแบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันให้ให้ดูกันไปเรื่อยๆดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ใจพี่โดมยังไงประทับใจกับ
คือจริงๆประทับใจพี่โดมจากการเป็นศิลปินอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพี่โดมร้องเพลงร้องเพลงเก่งมากอะค่ะคือคือแล้วคืออยู่บนเวทีอย่างเงี้ยพี่โดมจะพี่โดมจะถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีเป็นในฐานะศิลปินอยู่แล้วแล้วเราก็ยิ่งประทับใจตอนที่เห็นความน่ารักของพี่โดมคือเห็นไม่ต้องพูดถึงพี่โดมก็ได้ดูดูคนรอบข้างพี่โดมพี่ทีมงานทุกคนในบ้านเดอะสตาร์อย่างเงี้ยค่ะจะรักพี่โดมมากแล้วก็เราเลยรู้สึกว่านั่นนั่นแปลว่าพี่โดมต้องเป็นคนที่น่ารัก